พาคุณผู้ชมมาดูแตงโมยักษ์นะครับ เขาเรียกพันธุ์อะไรอะครับอันเนี้ยฮะ
อันนี้ พม่าปลูกค่ะพี่พันธุ์นะเป็นพันธุ์จีนค่ะ
พันธุ์จีน
พันธุ์จีนพม่าปลูก
อ๋อลูกเบลเลอร์เลย <laughs> ไม่เคยเห็น
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากครับ
ใช่ไหม
มาจากจีนไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด่านเจดีย์สามองค์นะครับนะฮะอยู่ด่านชายแดนพม่าเลยครับที่ด่านเจดีย์สามองค์ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับ จุดนี้เป็นจุด ประดิษฐานพระสยามเทวาธิราชครับ เดี๋ยวเราไป สักการะองค์เจดีย์นะครับ เนี่ยฮะ เป็นเจดีย์สามองค์ครับคุณผู้ชม คลาสสิกมากครับ เจดีย์สามองค์นะครับ ติดกับชายแดนไทยพม่าครับผม สวยงามมากครับบรรยากาศดีมากครับวันนี้บรรยากาศร่มรื่นนะครับไม่ร้อนเลย นะฮะ บริเวณด้านหลังนะครับด้านหลังด่านเจดีย์สามองค์ก็จะมีสินค้านะฮะ สินค้าของชาวบ้านละแวกนี้นะครับ มาขายก็จะเป็นพวกเครื่องประดับเป็นสร้อยแหวนแล้วก็เป็นพวก สินค้าพื้นเมืองต่างๆนะฮะมาขาย เนี่ยฮะ จะมีพวกเครื่องทองเหลืองนะครับเป็นแหวน นะครับเป็นเครื่องประดับต่างๆ
ပေးလိုက်ပြီလေတွဲလိုက်ပြီလေဆရာတူဖြတ်ရတယ်မှာဟိုမှာ
เดี๋ยวไปชมข้างในกันครับ
คุณพี่ดูก่อนได้ครับคุณพี่ มีกำไรสุดๆ
อันนี้จะเป็นกำไลนะครับเครื่องประดับต่างๆ อันนี้เป็นเครื่องใช้ที่ทำจากไม้นะฮะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์มีโต๊ะนะครับแล้วก็มี เครื่องใช้ที่ ทำด้วยไม้ต่างๆขายอยู่นะครับ ลองมาชมกันได้ครับ บริเวณรอบๆด่านเจดีย์สามองค์นะครับ ร้านนี้จะขายพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้แล้วก็ของใช้ที่ทำจากไม้นะฮะ ตอนนั้นมีต้นไม้ขายด้วยครับคุณผู้ชม
เรียกอะไรกัน
นี่จะเป็นต้นไม้นะฮะบริเวณโซนต้นไม้ก็จะมี พวกกล้วยไม้อะไรต่างๆขายครับผม
นี่ก็สวยนะคะกำลังสวยจ้าโคนีนั้นได้
ขอบคุณครับ อ๋อ
นี่ก็สวยนะคะ
ครับ
โคนีนั้นได้โคนีนั้นมีดอกแล้วนะคะ
โอ้
กำลังมีช่อดอก
ครับ
มีตั้งหมูก็100 บาท
เครื่องประดับนะครับจากพม่าฮะคุณผู้ชม
และเป็นเงินเป็นทองก็มีนะคะ
ราคาย่อมเยา
สนใจไหมคะ นี่ไงคะ ราคาก็ไม่แพงหรอกค่ะอันนี้
อ๋อ
นี่แบบนี้เล็กๆของพม่าค่ะอันนี้อย่างนี้ชุดให้ไป200ก็พอ
อันนี้เป็นของพม่าเหรอครับ อ๋อ อืม
อย่างนี้ก็ซุปเปอร์ฝาแม่ได้มาเป็นพลอยจี้
โอ้อันนี้สวย
นี่ในชุดนี้ขึ้นให้ไป500
อืม
ข้อมือก็มีน้องสนใจอะไรได้ค่ะ
บรรยากาศร่มรื่นมากครับ บริเวณด่านชายแดน เจดีย์สามองค์ครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น จุดที่ผ่านเข้าไปในประเทศพม่านะครับ เนี่ยฮะ สุดแดนสยามช่องด่านพระเจดีย์สามองค์ครับ นะครับตอนนี้ด่านปิดอยู่นะฮะ ด่านไม่ได้เปิดครับ นะฮะเนี่ยฮะฝั่งนั้น นะฮะหลังจากที่ เป็นไม้กั้นนี่ก็คือประเทศพม่าแล้วครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นฝั่งไทยครับ ฝั่งนั้นจะเป็นพม่าแล้วครับ พาคุณผู้ชมมาดูแตงโมยักษ์นะครับ ลูกใหญ่มากครับ
200ค่ะพี่ ลูก200 ลูกเลยเหรอ ให้ลูกเลยเท่าไหร่ อันนี้101อันนั้น70
เขาเรียกพันธุ์อะไรอะครับ อันเนี้ยฮะ
อันนี้ พม่าปลูกค่ะพี่พันธุ์นะเป็นพันธุ์จีนค่ะ
พันธุ์จีน
พันธุ์จีนพม่าปลูก
อ๋อข้างในมันสีอะไร
สีแดงค่ะพี่
อ๋อ สีแดง
ก็สีแบบนี้แหละพี่ลองชิมดูได้ค่ะ
อ๋อ ลูกเบลเลอร์เลย <laughs> ไม่เคยเห็น
ใหญ่
ใหญ่มากครับ
ชิมไหมเอาชิมไหม
มาจากจีนไม่เป็นไรครับ อ๋อ อันนี้ก็มีแบ่งขายด้วยใช่ไหมอ๋อ
ค่ะค่ะ ค่ะลูกละ70พี่ เอาไหม
อันนี้ลูกละ70ครับ
เลือกดีด้วย
ลูกใหญ่นั้น
อันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ใช้ได้อันนี้มัน
200ครับ
ขอโทษค่ะ
ใหญ่ไป
เอาแดงๆนะ
แดงค่ะอันนี้โหผ่าพี่ผ่าเลยผ่าแล้วก็แดง อันนี้แดงทุกลูกเลยอันนี้ลูกไหล
ครับ
ต้องเช็ดกัน
ขอบคุณครับ
50ค่ะ
โอเคครับ คุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับ ที่ด่านเจดีย์สามองค์นะครับ ด่านชายแดนไทยพม่านะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ ก็มาเที่ยวชมกันได้นะฮะ สวยงามมากครับ มีของขายต่างๆด้วยนะฮะ เนี่ยครับผม ด่านเจดีย์สามองค์ครับ สวยงามมากครับ โอเคฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องจบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงจะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวติดตามกันใน EP ต่อไปครับ อย่าลืมนะครับ รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ครับ